ดูสบายมือขึ้นนะครับ ดูแบบดุขึ้นมาทันทีเลย วันนี้ก็จะมารีวิวมือเบรกของเกนมานะครับ เป็นของ Pcx ตรงรุ่นเลยนะครับ เป็นของแบรนด์ไทยนะครับ Make in Thailand ราคาประมาณ 750 บาทนะครับ สั่งจาก Lazada รวมค่าส่งก็ประมาณ 800 นะครับเรามาลองดูว่างานจะสวยขนาดไหน แต่ว่ากล่องก็ แบบ ทำกล่องมาดีนะ แล้วก็ข้างในก็เป็นแบบฟองน้ำรองอย่างดีนะครับ นี่ครับ งาน อันนี้เป็นงานครับ ลองดูครับ อันนี้เป็นตัวปรับความกว้างของ มือเบรกได้นะครับ มีประมาณ 1 2 3 ปรับได้ 4 นะครับ 4 ครั้ง ประมาณ 5 ระดับ 5 ระดับนะครับ 2 ฝั่ง งาน มียิง ลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นยิงเลเซอร์นะ เพราะมันไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ดู มันก็จะมีน็อต ตรงนี้นะครับ 2 ฝั่งทำเหมือนกันนะครับ ก็ ขันตัวบน ตัวล่างออก น็อตเบอร์ 10 นะครับ อันนี้ผมขันมาระดับหนึ่งแล้วนะ มันก็เลยแบบเหมือนจะง่ายๆหน่อย พอเราไขเสร็จแล้วเราก็ถอดออกมา เนี่ย มันก็จะออกมาได้เลยนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เอง อันนี้เป็นของแต่งกับของเดิมนะ ของเดิมจะมีความ ดูจะยาวกว่านิดหน่อย แต่ว่า มันพอๆกัน ใช่ไหม มันความยาว ไม่ต่างกันมากครับ ความยาวไม่ต่างกันมาก อันนี้อาจจะดูยาวกว่านิดนึง ตรงไหม แล้วก็จะเอาตัวนี้ไว้ข้างล่าง ดูสบายมือขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ทำอ่ะ มันไอตัวเก่ามันห่างประมาณนี้เลย ห่างกว่านี้อีกนะครับ ห่างกว่านี้อีก ของเดิมมันอ่ะ แต่พอใส่ตัวนี้แล้วรู้สึกว่า ใกล้มือขึ้นนะครับ สำหรับผู้หญิงก็จะแบบปรับเข้ามาใกล้เป็นเบอร์เนี้ย อันนี้คือใกล้สุด นี่คือห่างสุด อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดูแบบดุขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าข้างนี้จะใส่ยากนิดนึงนะครับ ข้างเนี้ย เพราะว่ามันต้องเอาสายเบรกอะมาใส่ในรูอะมันก็เลยแบบ ต้องใช้แรงเยอะหน่อยครับ ข้างนี้ยากหน่อย แต่ก็เรียบร้อยแล้วครับ สมบูรณ์ แต่ว่าที่ผมไม่ชอบข้อเสียมันอย่างเดียวนะ มันตรงเนี้ยมันไม่แน่นเท่าไหร่ คงจะเป็นเพราะว่า มันมีตัวปรับตัวนี้แหละมันก็เลยทำให้หลวมๆไว้ก่อนก็ไม่มีปัญหาด้านการใช้งานนะครับจากที่ลองขับมาเมื่อกี้ เวลาเบรกก็จะใกล้มือขึ้นครับเบรกง่ายกว่าเดิม ก็เรียบร้อยประมาณนี้ครับผม